The hunger is real. Get over here.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nom nom nom.
An ally has been defeated. Enemy double kill!
The hunger is real.
Retreat! An ally has been defeated.
Get in my belly.
An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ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 
Nom nom nom.
เออไปใส่แล้วกันเบิดเออหมามูนี่ว่าหมาหมูนี่ว่านี่ตีคลิปไม่ตายครับผมเออ แหละมี ตีคลิปไม่ตายเคยมีไหม
The hunger is real.
เทพโยนเออถอยก่อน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  มานี่มานี่มานี่อีสัตว์อีเหี้ยอีสัตว์อีเหี้ยอีเหี้ยอีสัตว์นี่มึงมึง มึงกูได้รองเท้าวิเศษแล้วมึงมา เออ อย่านะอย่านะ อย่าทำให้กูโมโห มานี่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 อย่าให้กูโมโห อย่าแกให้กูโมโห กูบอกแล้วกูบอกแล้วเออหูฟังกับหลุด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง5 4 3 2 1 action
Get over
action นี่ดึงมาซื่อๆนี่ละดึงมาซื่อๆนี่ละดึงมาซื่อๆนี่ละ
Has been defeated.
ดึงมาซื่อๆนี่ละ ถึงหน้าไม่โหดแต่อยู่ในโหมดคิดตี มานี่มานี่ มานี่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 เอาให้เบิดเอาให้เบิดเอาให้เบิดอย่าอย่า มานี่มานี่เอาให้เบิดเอาให้เบิดกิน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  นี่ <laughs> ถึงพี่อ้วนพี่ก็น่ารักนะ น่ารักนะถึงพี่อ้วนพี่ก็น่ารักนะคะ
Finger licking
เอียงอะไรอุ้มไม่ เอียงมาถึง เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอลินมาอลินมา มานี่มานี่ถอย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  มานี่ดู จ้า ว้า อ๋อร้อนพลังเออมาอีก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 เนี่ยเอ้าหมูนี้ล่ะ
In my belly.
โอ้ยอย่าทำฉันนะฉันอยู่คนเดียวโอ้ยอย่าทำฉันนะ
Your tower has been destroyed.
ขี่มาแล้วขี่มาแล้วขี่มาแล้ว
Nom nom yum.
มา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 
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะหมอใจเย็นนะ ไอ้อะไร กระโดดกระโดดกระโดด ไอ้บ่ตายบ่ตายเอามาดีเอามาดีเอามาดีพี่มี skill พี่มี skill พี่มี skill พี่มีแต่ลุยวิตองมีแต่นี่กันตูเดี๋ยวน้องก็น้ำตาน้องก็น้ำตาน้องก็น้ำตาน้องเอ้ย พอ ปล่อย skill เต็มที่ปล่อย skill เต็มที่กระโดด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  ไปดันป้อมดันป้อมดัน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  ดันดันดันไอ้เหี้ยดันมาดันมาดัน
Been defeated.
มาดันมาดันมาดัน ไอ้จะปล่อยไปได้ยังไงโอ้ดึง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 ลมไปสิครับดึงลมชมวิวดึงลมชมวิวอายเขาอย่าไปพูดนะอย่าไปพูดนะอายเขา ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ อยู่กับพี่ก็ยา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  จะไปดอกหนึ่งจะไปดอกหนึ่ง มานี่สิครับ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 โอ้ดึงลมชมวิวอย่าไปพูดนะครับอย่าไปพูดอย่าไปพูดนะครับว่าพี่เบียร์ดึงลมชมวิวดึงลมชมกับชมไปสิ ไปไปดันปอบดันปอบดันปอบ
Your team has destroyed
โอ้แค่สะกิดนะครับเนี่ยแค่เดินผ่าน
Destroyed a tower.
มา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 
Ally has been defeated.
Nom nom.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เอ้ดอกเดียว ดอกเดียว ดอกเดียวก็รัก ดอกเดียวก็รัก เสียงกุญแจดังโป้งลาง เสียงโซ่ดังโป้งลางโป้งลางโป้งลาง ดันไปสิ ดันไปสิไอ้หนูไอ้หนู ยอมแพ้ไปเถอะไอ้หนู อ้า มานี่มานี่ ไอ้
Double kill. Your team has destroyed a tower.
เอ้าโอ้ยบ่ถึก อีเหี้ยดึงว่าวไปสิ
An ally has been defeated.
พี่ไม่มีลุยวิตอง ดู แก อาจุยอาจุยรับเป็นหนึ่งสโบจุย <laughs>